เหนื่อยนอนคืนเดียวก็หาย แต่ถ้าจนนอนกี่คืนก็ไม่หายถูกต้องไหมผมชอบคำนี้ แล้วมันเป็นคำที่ทำให้รู้สึกว่าผมเองนั้นมีกำลังใจในการที่จะทำงานต่อไป ถ้าถามว่าผมเหนื่อยไหมบอกเลยเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยก็ว่าได้ แต่ว่าถ้าผมยอมแพ้วันนี้ถ้าผมหยุดวันนี้หรือว่าผมแบบไม่ทำงานแล้วไม่ทำ iHAVE แล้วอะไรเลิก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 เท่ากับว่าคือมันเสียดายในสิ่งที่ทำมาเนกอะปะมันเสียดายในตลอด 10 ปี iHAVECPU 10 ปีทำมา 10 ปี ถ้าผมหยุดวันนี้นะ ทุกอย่างนั้นจะเป็นศูนย์ ทุกอย่างนั้นจะพังทลายลงหมดเลยเท่ากับว่าสิ่งที่ผมทำมานั้น มันไม่มีประโยชน์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือถ้าในมุมมองตัวผมเองนะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ แต่ถามว่ากลัวจนไหมกลัวเหมือนกัน ทุกวันนี้ผมยังเป็นคนกลัวจนอยู่เลย เพราะว่าผมเองนั้นก็เคยไม่มีมาก่อนแล้วก็ทำไปเล่นไปผมเองไม่เคยมีมาก่อน ผมไม่มีเงินมาก่อนนะ จริงๆนะครับถึงขั้นที่ว่าแบบโอ้ก็กินข้าวคลุกน้ำปลาเหมือนกันเมื่อตอนเด็กเมื่อตอนที่ไม่มีตังค์ตอนอยู่กรุงเทพนะครับเล่าแล้วมันยาวแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละว่ามันต้องทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันอยู่กับเรามานาน มันก็เรื่องจริงแหละครับเหนื่อยพักคืนเดียวก็หายเนี่ยเมื่อวานผมก็เมื่อคืนผมก็เหนื่อยพักคืนเดียวเนี่ยผมก็หายตื่นขึ้นมาสดใสเหมือนเดิมแล้วก็แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยจนเนี่ยนอนกี่วันกี่คืนเนี่ยมันก็ไม่หายแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบให้มากๆนะครับ หาให้ได้มากกว่าใช้ยังไงเนี่ยมันก็เหลือนะครับ